เป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับนะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ไม่มีอะไรแน่นอนถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็จบ นะฮะเชิญเลยครับ ผู้รับเหมาทำบ้านรับเงินไปหมดแล้วแต่ไม่ทำต่อเราต้องฟ้องหรือทำอย่างไรครับอ่านะครับ นะฮะเอ่อนะครับ นะฮะ ผู้รับเหมารับงานไปแล้ว <coughs> รับเงินหมดก็ต้องฟ้องครับ รวบรวมหลักฐานปรึกษาทนายเลยนะครับ นะถ้ายังไม่มีทนายหรือว่าต้องการคำแนะนำก็ลองโทรมาได้นะเบอร์อยู่ที่หน้าจอนะ inbox ก็ได้ครับ นะก็ต้องฟ้องร้องไป แต่ถ้าเป็นลักษณะของการฉ้อโกงก็แจ้งตำรวจจับหรือฟ้องก็ได้นะ นะครับอืมนะครับ นะคนถามก็เยอะ ทานบุฟเฟ่ยังไม่ลงหม้อต้มคืนสินค้าได้ไหมไม่จ่ายค่าปรับผิดกฎหมายหรือไม่ นะครับทานบุฟเฟ่ยังไม่ลงหม้อต้มอืม คือสัญญามันเกิดแล้วนะ นะครับ เราจะไปขอคืนสินค้าไม่ได้ยกเว้นว่าสินค้านั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ นะครับนี่คลินิกตรวจเลือดเทคนิคการแพทย์ถามมา ก็ก็ตอบกันเลยนะครับนะตอบกันสุดๆนะฮะ นะครับก็ เชิญนะครับหลายๆท่านเข้ามาก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะเดี๋ยวดูสักครู่นะฮะ มีคนโทรอะไรมาเยอะวันๆนึงก็ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยสายนะครับ อืม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อืมอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับ <coughs> นะครับ นะฮะสบายนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับนะทีมงานโทรเข้ามานะครับอืม ครับรอสักครู่นะครับอืม เอ่อสั่งมาเลยแล้วเดี๋ยวเธอขึ้นมาเอาเอกสารไปถ่ายอย่างละสามชุดนะผมไลฟ์สดอยู่แต่เข้ามาได้เลย โอเคโอเค นะทีมงานก็มาทำงานหลายคนนะครับเชิญครับจุกรูจุกรูนะครับอ่านะครับอืมนะครับคดีอาญามีอะไรบ้างครับคดีอาญาก็หมายถึงคดีที่มีบทลงโทษทางอาญา โทษทางอาญาก็อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาตราสิบแปดเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นะครับก็มีโทษประหารชีวิตจำคุกกักขังอะไรต่างนี่นี่ตัวบทกฎหมายอาญาถ้าใครชอบก็ไปสั่งซื้อเอา นะเยอะแยะมากมายนะครับสั่งซื้อนะฮะตามห้างตามอะไรมีเก็บไว้เป็นความรู้นะครับการรู้กฎหมายนี่เป็นเรื่องที่ที่ดีครับ นะครับก็เรียนนะครับเชิญนะครับใครสนใจข้อกฎหมายก็เข้ามาเราให้ความรู้ทางกฎหมาย คือปกติผมเนี่ยก็รับจ้างบรรยายสอนหนังสืออยู่แล้ว ก็มีรายได้จากการบรรยายจากการสอนหนังสือเป็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะก็เชิญนะครับ นะครับเชิญนะครับอืมอืม นะครับ เอออืมนะครับนะ วันที่ยี่สิบสองเปิดสภาจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ล้มพลเอกประยุทธ์หรือไม่อ่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน นะครับการเมืองไม่มี ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะวันนี้อยู่ฝ่ายค้านก็ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็อยู่ฝ่ายค้าน ส่วนใหญ่แล้วนักการเมืองของประเทศเราก็ผลประโยชน์สำคัญที่สุด ถ้าผลประโยชน์ลงตัวมันก็สามารถย้ายข้างอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นฟังคำพูดนักการเมืองก็อย่าไปสนใจนะครับ นะคนอยู่เสื้อเหลืองก็ไปอยู่เสื้อแดงคนอยู่เสื้อแดงก็ไปอยู่เสื้อเหลือง นะ คนเสื้อแดงก็ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ คนของพลเอกประยุทธ์ก็ไปอยู่กับพรรคฝ่ายค้าน คือการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับนะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ไม่มีอะไรแน่นอนถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็จบถามเข้ามานะครับ นะคำถามอันไหนที่สร้างสรรค์เราก็อ่านจะมีทีมงานคอยคัดมาให้ถ้าสร้างสรรค์นะแชร์ให้แล้วครับคุณเฮียงขอบคุณมากครับนะครับนะนะฮะ บอกวิธีการหาเงินหน่อยครับวิธีการหาเงินนี่ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถ นะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับบางคนเป็นลูกจ้างช่วงเย็นก็ไปทำงานตลาดนัดไปวิ่งแก๊ป นะครับเป็นนายหน้านะขายของออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนั้นก็นะช่วยกันหน่อยนะครับอืมนะครับ จุกรูนะครับอืมนะครับ ถามคำถามเข้ามาเลยนะครับอ่านะครับที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับถามได้ทุกเรื่องเราก็ยินดีที่จะรับฟัง นะครับก็หลายท่านก็ช่วยกันแชร์ขอบพระคุณมากครับ นะครับเกมนะครับ นะครับเชิญนะครับเชิญเชิญได้เลยครับ เชิญเข้ามาครับอืม นะอ่า อืม ครับ เชิญนะครับอืมเชิญทุกท่านเข้ามาได้นะครับ นะฮะขอเสียงจุกรูหยีฮิ้วหน่อยครับจุกรูจุกรูหยีฮิ้วจีฮิ้วอ้าวคุณนันขอบคุณครับอ่า ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่านะครับอืมนะฮะขอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับ อืมเชิญนะครับ นะ นะครับแชร์ให้แล้วครับนะครับขอบคุณครับนะ นะครับ เชิญนะครับ ใครที่สนใจเรื่องข้อกฎหมายอืมก็ นะครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับอืม อืม อืมนะครับอืม เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่าเชิญเลยทุกท่านนะฮะใครมีคำถามมีอะไร นะครับมีเบอร์อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับหมายเลขอยู่นะครับก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม เอ่อนะครับเอ่อเชิญเลยครับ นะถามเข้ามาได้ครับ นะครับอืมขอบพระคุณนะครับอืม นะครับเชิญนะครับ อืม เอ่อหนังสือกฎหมายเล่มละเท่าไหร่ประมาณสองสามร้อยครับ นะครับนะ นะครับนะขอบพระคุณครับคุณเดชาซันครูซขอบคุณนะครับทุกท่านครับ อ่านะฮะ นะครับ นะก็ คำถามอะไรที่มันสร้างสรรค์เราก็จะมีทีมงานคัดมานะครับนะครับแล้วเราก็ อืม นะฮะอันเนี้ยอย่างละสามชุดแต่ชุดที่เป็นสีหนึ่งชุด สองอันเลยชุดที่เป็นสีถ่ายหนึ่งชุดนะ นะครับเอ๊ะลองถามคุณอะไรนุชิตยังไง ว่าวันจันทร์ว่างมาแต่เช้าได้ไหมมาคุยจะได้จบ เออนะครับจะได้จบเลยเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่ไปไปต่างจังหวัด อืมนะครับนะนะครับ นะครับนะก็ใครมีคำถามก็ถามนะ นะอยากได้เบอร์โทรเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะครับโทรได้เลย อ่านะครับนะนะครับ อืมผมด่าคนอื่นให้เจ็บช้ำน้ำใจจากนั้นไปฆ่าตัวตาย ผมผิดไหมครับ การกระทำอะไรที่มันผิดแล้วก็ อืม มันผิดสำเร็จแล้วก็มีความผิดนะฮะ ส่วนฆ่าตัวตายแล้วก็ทำให้โทษระงับไปด้วยความตาย การเมืองเรื่องผลประโยชน์ผมว่าไม่เสมอไปกรอบคำว่าการเมืองผมยังจำกัดความยังไม่ได้เลย ก็ เอาที่สบายใจครับ ทานข้าวยังครับอาจารย์คุณกัญญาพักยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องซื้อมาแล้วครับ อ่าลูกน้องซื้อมาแล้วครับขอบพระคุณครับ อืมนะครับ อืมนะครับ นะถาม ปัญหาคดีหรือข้อกฎหมายอืมนะครับนะก็ถามมาได้เต็มที่เลยนะครับ อืม นะครับ นะ ครับเชิญนะครับอืม คุณสมเกียรติผมเป็นแฟนคลับอาจารย์ตลอด เวลาอาจารย์สู้ๆนะครับอย่าไปลดตัวแลกกับมันสังคมเชื่อง่ายเสพข่าวแบบไม่ใช้ปัญญาขอบพระคุณมากครับ นะครับนะ ยังติดตามเหมือนเดิมน้องนุช <coughs> โอนเงินผิดบัญชีแล้วปลายทางไม่โอนคืนปลายทางมีความผิดนะครับมีความผิดฐานยักยอกครับ นะครับมีโทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือนครับ อืมนะครับ อ่า นะครับใครมีอะไรก็ถามนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะไม่ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออะไรต่างๆนะ ก็สามารถที่จะนะครับอืม <coughs> แจ้งมาได้ยินดีนะครับอืมวันนี้อาจารย์ช่วยสอนอาญาหน่อยครับ คือกฎหมายอาญาเนี่ยนะจะมีความผิดนะครับก็ต่อเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้ว่าการกระทำเช่นนั้นมีความผิดและกำหนดโทษไว้ยกตัวอย่างเช่นฆ่าคนตายกฎหมายบอกว่า ถ้าบุคคลใดฆ่าผู้อื่นนะครับจนถึงแก่ความตายก็จะมีโทษสูงสุดประหารชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าการกระทำใดกฎหมายไม่ได้บัญญัติโทษไว้ก็ไม่มีความผิด นะครับนะเช่น นะทุกวันนี้กำลังโต้เถียงกันเกี่ยวเรื่องพระเสพเมถุน พระไปนอนกับผู้หญิงพระกินเหล้า นะอย่างเงี้ยไม่มีความผิด นะครับอาจจะผิดพระธรรมวินัยแต่ไม่ผิดกฎหมายอาญาก็ทำให้พระ นะครับบางรูปนอกรีตนะนอนกับผู้หญิงเสพเมถุน นะครับกินเหล้าเมายากินหมูกระทะ แบบเนี้ยไม่มีความผิดทางอาญาท่านถามมาเราก็ตอบ คือการที่จะมีความผิดทางอาญาก็ต้องมีกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่ากฎหมายอาญาต้องมีกำหนดโทษ นะครับอืมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะครับ ท่านรองนายกกำลังพิจารณาว่า นะจะกำจะแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบสงฆ์ พระเสพเมถุนนอนกับผู้หญิงอาจจะต้องติดคุก นะนะครับเนี่ยอนาคตนะครับแนวโน้มจะเป็นงั้น รถหลุดจำนำผิดกฎหมายหรือไม่คุณไอรักษ์ถามนะครับ รถหลุดจำนำผิดกฎหมายหรือไม่รถหลุดจำนำก็ต้องดูว่า นะครับ เขาเอารถมาจำนำนั้นรถของตัวเองหรือไฟแนนซ์ ถ้าเอารถไฟแนนซ์มาจำนำใครซื้อต่อก็รับของโจรนะครับนะครับอืมนะครับอืม นะครับ นะ ขอให้อาจารย์สู้สู้เท้าไก่เดชอุดม อ่านะครับอืมนะครับอ่า นะครับ อืมนะครับ อ่าก็ถามมาได้นะครับเบอร์โทรก็มีนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะครับยินดีครับ อืมนะครับ เชิญนะครับอืม อ่านะฮะ ครับอืม ทำรับเหมาเจอลูกค้าสั่งแก้งานจนทำต่อไปไม่ไหวมีกฎหมายมาตราใดดูแลผู้รับเหมาบ้างไหม นะคุณพัสนัน นะครับนี่ผมกำลังทำคดีผู้รับเหมานี่จะฟ้องค่าจ้างสี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย กำลังเอาไปถ่ายเอกสารอยู่เนี่ยคือการเป็นผู้รับเหมาเนี่ย นะผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาบริษัทรับเหมาก็อยากจะให้คำแนะนำนะครับว่าคุณควรจะซอยงวดให้มันถี่ๆ เช่นค่าจ้างมีสามงวดคุณก็จะซอยเป็นสิบงวดความเสียหายมันจะได้น้อยลง แล้วก็ในแต่ละงวดเนี่ยมันต้องคุ้มทุน แล้วก็ต้องรับเงินก่อนนะครับสำคัญเลยและถ้าเกิดสมมุติว่ามีการสั่งแก้งานเนี่ยถ้าคุณดูแล้วท่าทางมันจะมีปัญหาก็ นะครับเราก็ไม่ต้อง ไปทำงานต่ออันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้พี่น้องมันจะเอามาแล้วมาสายแล้ว สวัสดีครับ ครับนะฮะนะฮะครับใครมีอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับนะก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับก็เชิญเชิญนะฮะได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น